กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้องอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของอัปเดตข่าวสารเนาะล่าสุดเมื่อคืนนี้ทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นกะได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง บอกว่ายาวไปคืนนี้ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ น้องเพลงแล้วก็น้องฮาร์ทพี่น้อง เอิ้นฮักสาวฝั่งโขงพี่น้อง หลังจากนั้นทาง เอฟ ซี เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์เนาะลุ้นกันว่า เอ็ม วี เพลงนี้สิม่วนสิปังส่ำใดพี่น้อง นั่นละหลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของคุณพ่อน้องซันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่แพรวกันพี่น้องอ่าคุณพ่อก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับว่าซั่นว่าพี่น้อง คุณพ่อธนาธรสมศรีเนาะพ่อน้องซันพี่น้อง คุณพ่อของทางพระเอกก็ได้เข้ามาให้กำลังใจทางคุณแม่แพรวพราวพี่น้องอ่าแล้วก็สิมีในส่วนของน้องฮาร์ดมาขอบคุณคุณแม่แพรวที่สู้ด้วยกันเด้อครับว่าซั่นว่า แล้วก็ในส่วนของน้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะบอกว่าขอบคุณแม่แพรวพี่ซันนะคะ รอลุ้นเด้อจ้าแม่แม่ว่า เอ็ม วี จะออกมาเป็นแบบไหนว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะก็เป็นในส่วนของอ่าถ่ายทำ เอ็ม วี เนาะอยู่ริมฝั่งโขงพี่น้อง อยู่นครพนมพี่น้อง เพลงใหม่ของน้องเพลงแล้วก็น้องฮาร์ทเพลงเอิ้นฮักสาวฝั่งโขงนั่นล่ะพี่น้อง ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าอันดูรอยยิ้มน้องซันคือมีความสุขมากเลยว่าซั่นว่า คงเพราะได้ร่วมงานกับทีมงานแสงทองแล้วสนุก ไม่เครียด รอยยิ้มที่ออกมาคือบ่งบอกถึงความรู้สึกที่รักทีมงานแพรวพราวว่าซั่นว่าทำให้ เอฟ ซี รักและอินตามไปด้วยจริงๆว่าซั่นว่า ความจริงใจมันส่งออกมาจากสีหน้าจริงๆสินะว่าซั่นว่า เลิฟที่สุดว่าซั่นว่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เพิ่นก็บอกบางท่านก็บอกว่า ขอให้เพลงดังไปทั่วโลกยอดวิวทะลุสิบล้านว่าซั่นว่า ขอบคุณที่มาสร้างผลงานให้พวกเรากันได้ดูกันว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าบางท่านก็บอกว่าขอให้มีผลงานออกมาดีๆ คนนิยมชมชอบเฮงๆปังๆ เด้อเพลงเอิ้นฮักสาวฝั่งโขงว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของข่าวสารเจ๊ดวงเอามาอัปเดตสู่พี่น้องฟัง ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะเดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า